คุณไม่ดูทางเลยเหรอคะ
ผมขออภัยครับ
สวัสดีครับคุณพลอย
สวัสดีค่ะคุณชาติ
ผมเติบโตมาในครอบครัวธรรมดา ไม่ได้ร่ำรวยอะไรครับ
คุณไม่
คุณเป็นใคร
แม่คะ
กันเคยคิดว่าไม่สำคัญ
ลูกสับสนเหลือเกินระหว่างหน้าที่ต่อครอบครัว
สองคนเท่าไร
มีเรื่องต้องคุยกันหน่อยนะคุณชาติ
แต่
ครับท่าน
ก็แปลก ทั้งที่อยู่กันห่าง
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบคุณพลอยในวันนี้ครับ
คิดดู
ผมได้ยินเรื่องความดีงามของคุณมานานแล้วครับ
ทำไมจึงมาเจอกัน
ความรู้สึกของเจ้ามันหนักหนาเหลือเกิน
หน้ากันแค่วันละครั้งแต่หัวใจเรียกร้องจัง
แล้วในที่สุด
อยาก
เขาก็เลือกที่จะหายไป โดยไม่ให้ดิฉันได้พูดอะไรเลย
มันเหมือนเป็นสุข ลืมทุกข์ลืมความร้าวรานเหมือนใจเสพติด
คุณหนูแน่ใจหรือเจ้าคะว่าจะไปพบเขาในวันนี้แน่ใจเจ้าค่ะ
ยังนอนละเมอ ในหนึ่งวัน ฉันเจอผู้คนมากมายแต่ว่าทำไม
ฉันเย็บผ้าเช็ดหน้านี้เอง
ใจจึงคิด
อยากให้คุณเก็บไว้นะคะ
ขอบคุณมากครับ ผมจะเก็บไว้อย่างดี
แปลกๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ คล้ายดังผูกพันกับเธอ ตั้งแต่
เข้ามาเดี๋ยวนี้
ก่อนนานมา
พลอย คุณสบายดีหรือเปล่า
บุพเพจริงไหมลองถามดูที่หัว
แม้เราจะห่างกันแต่ใจข้ายังอยู่ที่เดิม
คุณหนู
จดหมายนั้นจากคุณชายหรือเจ้าคะใช่และมันทำให้ใจฉันอุ่นขึ้นจริง
ๆครั้งนี้ ถึงเวลาให้เขารู้ความในใจของเราแล้ว
แล้วเธอจะได้รู้ว่า ฉันมาเพื่อเป็นคู่ เธอ
ถึงเวลาที่ข้าจะไปหาเธอแล้วพลอย
หากนางไม่ยินดีพบข้า ข้าก็จะเข้าใจ
คุณชายประสงค์จะพบคุณหนูพลอยหรือขอรับแต่คุณ เดินทางมาไกลหรือไม่เจ้าคะ
ไกล แต่ก็เพื่อตามหัวใจข้ามา
ข้าเคยจะเขียนจดหมายนับครั้งไม่ถ้วน แต่ไม่กล้าแม้แต่จะส่ง
ในหนึ่งวัน ฉันเจอ
ไม่เคยเลย แม้แต่วันเดียว
ความรู้สึกของข้าไม่เคยเปลี่ยนเลยแม้แต่น้อย
ทำไม ใจจึงคิดถึงแต่เธอ อาการแปลกๆ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ คล้ายดังผูกพันกับเธอ ตั้งแต่ปางก่อนนานมา